ดีจ้าพี่น้อง หวัดดีสุผู้สุคน เข้าป่าอีกแล้วจ้า ขุดจี่ เห็นเห็ดแตดำกลุ่มน้อยๆ พี่น้อง เห็ดแตดำ ว่าสิมาหาเห็ด มันบอกบ่ถืกเนาะพี่น้อง พ้อได้เก่านั่นคือว่าล่ะ สิมาเก็บเห็ดหมูตอง <laughs> บอกไม่ได้ เพราะอยู่ในป่าเฮาพ้อแล้วก็เอาอันนั้น นั่นน่ะ เบิ่ง หวัดดีสุผู้สุคนจ้า อยู่ดีมีแฮงกันเบิดสุผู้สุคนเนาะจ้า ช่วงนี้เพิ่นสิตัดไม้พี่น้อง ดอกส่ำนี้แหละพี่น้อง เอาไปตาก เห็ดหนังไก่ มื้อนี้ไปช้าๆ เด้อพี่น้อง <laughs> เห็ดหนังไก่เด้อพี่น้อง บ่แม่นเห็ดเผิ้ง นั่นดอกหนึ่งเบิ่ง ขาอยู่ทางไหนล่ะขา ปาดโธ่ เบิ่ง ดอกหนึ่งเด้อนี่พี่น้องเบิ่ง ปาดโธ่ เห็ดหนังไก่ ดอกใหญ่เนาะ ตกลงหัว ดอกเดียวนี่ผัดอิ่มเลยนี่ ผัดกะเพราพี่น้อง ดอกเดียวผัดอิ่ม ย่างต่อพี่น้อง มาลุ้นมื้อนี้ ป๊าด พี่น้องเบิ่ง เห็ดหน้าแด่ บ่คิดว่าสิพ้ออีกเนาะ คืองามแท้ เบิ่ง งามอีหลี ตัดเบิ่งเห็ดขาแด่กัน โอ้ เบิ่งหนอนพี่น้อง หนอน แต่เอาได้อยู่ดอก เห็ดมันปู คันบ่เอาก็โตดถาดกินพี่น้อง ดอกน้อยๆ จั่งซี้ล่ะ เห็ดหนังไก่ เบิ่งพุ้นน่ะ เป็นเส้นเป็นสายไปฮอดพี้ ยายก็ต้องเอา ยายสิเอาไปอบพี่น้อง อบแห้ง พวกกำลังขึ้นก็มีดอกน้อยๆ อบแห้ง บรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนำกัน แดดออกสองมื้อสามมื้อแล้วพี่น้อง อุ้ย พุ้นน่ะ สองดอก ดอกน้อยอีหลี ยายก็สิเอาไว้เกินพี่น้อง เลือกเอาที่ว่ากินได้ พุ้นน่ะ ไปพุ้น ไปพุ้น กำลังขึ้นก็มี ย่างต่อพี่น้อง พ้ออีกแล้วพี่น้องนี่ กำลังขึ้นซ้ำนี่แหม พุ้นน่ะ ไปพุ้น เห็ดหนังไก่ โอ้ย ดอกส่ำนี้แหละพี่น้อง เอาไปตาก อันน้อยก็เอาไว้ พอเอาก็เอา โอ้ ตัวถาด เพิ่นกำลังหิวเห็ดแหมพี่น้อง เพิ่นย่องมุ่นเบิดเด้ อันใดเอาได้ยายก็สิเอา หั่น เอาไปตาก กินอ้อๆ นี่ล่ะ <coughs> ก็แบ่งไปแหน่ ถ้าอยากผัดก็เอามาเก็บเอาสดๆ จั่งซี้นะพี่น้อง ยายก็จ่งไว้อยู่ ย่างไปย่างมาฮ้อนพี่น้อง ถอดเสื้อ ถอดเสื้อ เพิ่นว่าเป็นหยังคือขาใหญ่ ใบตองหนาหม่องนี้ ใบตองหนา ใบไม้ ใบหนา เพิ่นโลนทับถมหนานะ เพิ่นเลยขาใหญ่ ขายาว ขาใหญ่ หม่องใบตองหนาๆ เห็ดมันปู งามๆ พี่น้องเบิ่ง นี่ เอาไปตากเลยนี่ เพียง ดอกบ่เห็น เห็นแต่ขา ขาเอาได้ก็เอาขาใหญ่ โตถาดยอง ยายก็จ่งไว้อยู่ เพื่อได้มาเก็บกินอีกจั่งซี้นะพี่น้อง อบแหน่ เอาไว้แหน่ เอาไว้ในป่าเด้ แบบจ่งๆ แบ่งๆ ไว้กินไว้ในป่าแหน่จั่งซี้ อยากก็มาเอาอีก ปีที่แล้วเห็นพ่อกับลูกอยู่พี่น้อง เพิ่นก็มาเก็บคือกัน ก็บ่เป็นหยัง ก็แบ่งๆ จ่งไว้อยู่ ยายบ่ได้เอาไปเบิดทุกดอก ใบตองหนา เพิ่นก็ขายาวขาใหญ่ ยายเก็บเห็ดมาหลายปี ยายสิฮู้จุดเห็ดเบิดพี่น้อง ว่าอยู่หม่องใดหม่องใด ตั้งแต่ว่าทันฮู้หาว่าซั่นพี่น้อง หาป่าเห็ดไว้ จองป่าเห็ด บ่แม่นจองดอก ก็มีคนเก็บคือกันฝรั่ง โอ้ย โอ้ย เดือไม้ออก หักซ้ำ เพิ่นกำลังขึ้น กำลังงามๆ สาวส่ำน้อย บ่าวส่ำน้อย อ้อๆ แอะๆ ส่ำนี่ล่ะ เอาไปอบบัดนี้ โอ้ย แซ่บ หันมานี่อีก โอ้ย กำลังขึ้นกะหลายพี่น้องเบิ่ง เจ้า โอ้ย ยุง เห็นบ่นี่ แม่นเบิดนี่ บริเวณกำลังขึ้น พุ้นน่ะ ไปพุ้น อันจั่งซั้นยายสิเอาไว้เกินนั่น เห็นบ่ ส่ำรุ่นนี่ล่ะ หลายพี่น้องเบิ่ง ย้อนเอาดอกใหญ่ๆ ส่วนมากเห็ดหนังไก่ยายสิเป็นบางหม่องที่ขาใหญ่พี่น้อง แล้วก็เตี้ยๆ ขาลีบๆ ไปจั่งซี้ล่ะ คือเห็น บ่แม่นป่าอิหยังเกาะ เห็นมีอยู่ดอกน้อยๆ มีหลายอยู่พี่น้อง เป็นใบไม้แห้งซื่อนะ บ่แม่นเป็นป่าผืออิหยังอันนี้น้อยเขียวๆ เด้ เพิ่นได้เป็นขาสั้น เบิ่งพี่น้องกำลังขึ้นนี่ เห็ดหนังไก่กำลังขึ้น นี่ เป็นน้ำๆ อยู่เห็นบ่ กำลังขึ้น หม่องยายเคยเอา นี่เห็นบ่ กำลังขึ้น อยู่ในหั้นก็มีนั่น เห็ดหนังไก่พี่น้อง ตัวถาดเพิ่นยองหัว ตัวถาดเพิ่นยองหัวเห็ดมากหนังไก่พี่น้อง พี่น้อง ยายสิขอต่อเฮ็ดเป็นสองคลิปเด้อจ้า พ้อกันคลิปใหม่พี่น้อง สวัสดีจ้า ขอบคุณค่ะ